สูญเสียคนที่เรารัก คู่ครองแบบต้องจากกันไปตลอดชีวิต เพราะเขาเสียชีวิต สาเหตุของกรรม เกิดจากในอดีตชาติคนที่เรารัก ได้กระทำกรรมหนักด้วยการไปตัดรอนชีวิตคนอื่น อาจเป็นการฆ่าคนหรือสัตว์ที่รักกันอยู่ ให้ต้องแยกจากกัน ตัวเราเองถึงแม้จะไม่ได้ลงมือทำ แต่อาจสมรู้ร่วมคิดหรือรู้เห็นเป็นใจกับคนรัก ดังนั้นในชาตินี้เมื่อคนรักของเราต้องรับกรรมตายจากไป เราจึงต้องได้รับกรรมด้วยเช่นกัน กรรมที่ต้องโศกเศร้าเสียใจ ทุกข์ทรมานใจ กับการจากไปของเขา วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ต้องทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ ที่กำลังถูกฆ่า เช่นไถ่ชีวิตโคกระบือที่กำลังนำไปลงเชือด หรือไปซื้อสัตว์เช่นปลาหน้าเขียงที่ตลาด ที่กำลังถูกฆ่าเพื่อนำไปปรุงเป็นอาหาร ให้สัตว์เหล่านั้นได้กลับไปใช้ชีวิตตามธรรมชาติต่อไป หรืองดกินเนื้อสัตว์ไปจนตลอดชีวิต หากทำได้ยากอาจเริ่มจากการกินแค่สัตว์เล็กเช่นกุ้งหอย ปลาตัวเล็ก ไข่ เลิกกินสัตว์ใหญ่เช่นไก่หมูวัวควาย พร้อมอธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งคนที่เรารัก ผู้ที่ได้จากไปแล้ว รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรของเราและของเขา หลังจากทำบุญต่างๆ เช่น ใส่บาตรถวายสังฆทาน บริจาคโลงศพ ทำบุญกับเด็กกำพร้าหรือผู้พิการ ให้อดทนกับกรรมที่ได้รับ มันทำความดีสร้างสมกรรมดีให้มาก และสม่ำเสมอ